3อาการที่ต้องระวังเนื้องอกมดลูกครับเนื้องอกมดลูกเนี่ยเป็นโรคที่พบบ่อยในคุณผู้หญิงนะครับเขาพบว่า1ใน4ของคุณผู้หญิงทั่วไปที่ไม่มีอาการเนี่ยอันนี้เป็นเนื้องอกมดลูกโดยมาตรวจเจอโดยบังเอิญมีเยอะมากเลยนะครับนี่อาการอะไรบ้างครับที่คุณผู้หญิงเนี่ยต้องระวังเนื้องอกมดลูกนะครับอันที่1นะครับคือประจำเดือนมามากผิดปกติ หรือว่ามาเยอะผิดปกตินะครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนสำคัญเลยนะครับถ้าใครมีประจำเดือนมามากมาเยอะ หรือว่าเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดให้รีบมาหาคุณหมอนะครับอันที่2ครับคือปวดประจำเดือนมากปวดปกติปวดวันแรกเยอะนะครับวันที่2วันที่3ปวดไม่เยอะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดวันแรกปวดเยอะ2 3ก็ยังปวดเยอะด้วยปวดถึงต้องกินยาแก้ปวดเยอะๆต้องหยุดงานแบบนี้ไม่ปกตินะครับต้องมาหาหมอนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับคือข้อที่3คลำได้ก้อนที่ท้องครับถ้าเกิดคลำได้ก้อนที่ท้องเนี่ยอาจจะเป็นเนื้องอกมดลูกชนิดที่มันอยู่ที่ผิวของมดลูกนะแต่มันไม่ได้เปลี่ยนเข้าไปในกล้ามเนื้อหรือว่าข้างในของมดลูกเนี่ยทำให้ประจำเดือนมาปกติ หรือว่าไม่ค่อยปวดเมนก็ได้นะครับแต่มันคลำได้ก้อนก็เป็นสัญญาณเตือนอันนึงนะที่เราต้องระวังเนื้องอกมดลูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคลำได้ก้อนอันนี้ก็ต้องมาหาคุณหมอนะครับโดยสรุปนะครับมี3อาการนะ1คือประจำเดือนมามากมานานผิดปกติ 2 ปวดประจำเดือนเยอะ แล้วก็อันที่3นะครับคลำได้ก้อนที่ท้องน้อยนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครนะที่ไม่แน่ใจนะครับหรือว่ามีอาการที่กล่าวไปนะครับแนะนำให้มาพบคุณหมอสูตินรีเวชนะครับเพื่อตรวจวินิจฉัยจะได้ทราบนะครับว่าเราเนี่ยเป็นเนื้องอกมดลูกหรือเปล่านะครับถ้าไม่เป็นจะได้สบายใจ แต่ถ้าเกิดเป็นจะรีบรักษาก่อนหายก่อนจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ